ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง
สะพานแห่งนี้ มีการจี้ชิงทรัพย์และยิงกันบ่อย ถ้ามืดค่ำลงแล้ว ชาวบ้านมักไม่กล้าสัญจรไปมา ผมได้รับคำสั่งให้สืบสวนการจี้ปล้นในบริเวณนี้ โดยการตระเวนนอกเครื่องแบบไปหลายครั้ง ไม่ประสบเหตุร้าย จนกระทั่งครั้งนี้เจอเข้ากับตัวเอง
เดี๋ยวพี่ มีรถมาให้เขาไปก่อน
รู้แล้วนะ
เดี๋ยวพี่ยังมีรถอีกคันนึงอ่ะ
เฮ้ยมืดค่ำแล้วจะไปไหนกันนะรถ
คงจะไปตลาดมั้ง
ผมเคยบอกคุณสุภัตราภรรยาว่า ถ้ามีปัญหาหรือเหตุร้ายอะไร ไม่ต้องเป็นห่วงผม ให้เอาตัวรอดไว้ก่อน จังหวะนั้นเอง ภรรยาผมก็ตะโกนขึ้น
พี่กลับบ้านเถอะพี่ระวัง
ผมดึงปืนขึ้นมาแล้วกระดิกไก สับลงไปสองนัดซ้อน โดนมันผงะเลือดท่วมตัว แล้วยิงอีกสองคนที่ถือมีดและล็อกแขนผมไว้ ทั้งสามถอยกรูดไปยังเพื่อนที่คอยอยู่ที่รถอีกคันหนึ่ง เมื่อมันถอยไป ผมยังไม่กล้าผลีผลามตาม เพราะกระสุนหกนัดหมดแล้ว และได้สติเมื่อเสียงของภรรยาดังขึ้น
พี่ใส่ลูกเร็วๆยิงมันสิ
ผมทำปืนให้มีเสียงดัง เป็นทีว่าใส่กระสุนปืนใหม่ เมื่อผมเดินถือปืนทื่อเข้าไป มันสามคนจึงสตาร์ทรถขึ้นนั่งซ้อนสามขี่หนีไปทันที ส่วนอีกคนหนึ่งหนีลงไปในไร่อ้อย
พี่
ผมหันกลับไปสตาร์ทรถของคนร้ายที่จอดทิ้งไว้แต่ไม่ติด
หมูมาช่วยพี่เข็นรถหน่อย
พี่จะไปไหนอะ
พี่จะตามพวกมันไปดิหมูอยู่นี่นะเดี๋ยวพี่กลับมารับ
พี่ระวังตัวนะ
ผมขี่ตามไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรแต่ก็ไม่ทัน และหมดแรง จึงแวะที่ปั๊มน้ำมัน
เอาพี่เป็นไรอ่ะ ถูกโจรปล้นที่สะพานอ่ะ แฟนพี่อยู่ที่นั่นน่ะช่วยไปตามตำรวจให้ที ลงมาก่อน เร็วๆนะช่วยไปดู
เรียกทุกเสรีขณะนี้วยี่สิบ เหตุ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง คนร้ายสี่คน ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสามคนอีกหนึ่งคนขณะนี้นำวยี่ห้าสอนอเปีย เรียกทุกเสรี ขณะนี้วยี่สิบเหตุพยายามหนึ่งสี่หนึ่ง คนร้ายสี่คน ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสามคน อีกหนึ่งคนนำส่ง สอนอเปีย
<laughs>
ผมขอดูศพนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะก็ได้ชมเหตุการณ์จำลองครั้งหนึ่งในชีวิตจบลงไปแล้วนะคะ ซึ่งเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของทั้งสองคนเลยนะคะ คือทั้งสามีแล้วก็ภรรยาซึ่งเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะคะ และวันนี้นายดาบตำรวจวุฒิพงษ์คงเกตพร้อมทั้งภรรยานะคะ คุณพี่สุภัตราก็ได้ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญของท้าพิสูจน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็คงจะต้องเริ่มคำถามกันเลยนะคะ ว่าช่วงนั้นจริงๆนะคะ ที่ตอนที่นายดาบเดินเข้าไปหาคนร้ายในขณะที่ตัวเองก็รู้อยู่แล้วว่าปืนนี้ไม่มีลูกกระสุนแล้วนะคะ ตอนนั้นทำไมถึงเดินเข้าไปหาเขาคะ
แต่ผมคิดอีกทีนะ แบบว่าผมได้ยินภรรยาผมบอกว่า พ่อใส่ลูกเร็วๆสิยิงกับมันอีกเนี่ย
อ๋อค่ะ
ผมก็ตอนนั้นได้สติฮะคิดว่า ผมจะทำยังไงดีให้คนร้ายมัน รู้ตัวว่า ผมพร้อมที่จะสู้กับมันตลอดฮะ
ค่ะ
ผมก็เลยตัดสินใจพอได้ยิน แฟนผมพูดอย่างนั้นก็ แบบว่าทำปืนก็แก๊กก็แก๊กอ่ะ
<laughs> เดินเข้าใส่เลย
แล้วก็เดินเข้าไปหามาเลยก็ตะโกนบอกว่า มาพร้อมแล้วแน่จริงเข้ามาเลย
อ่าค่ะ
ผมผมคิดอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
พอช่วงจังหวะนั้นก็ คนร้ายมันก็ คงใจเสียที่ยิงผมสองครั้งแล้วไม่ออกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แล้วพอถึงทราบที่เหตุการณ์หลังจากที่คนร้ายพี่ไปไปไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหมคะทราบว่าคนร้ายเนี่ยตายไปสองคน
ครับ
ใช่ไหมคะตายไปสองคนแล้วก็ อีกคนหนึ่งถูกจับได้นะคะ
ครับ
ช่วยถึงช่วงเหตุการณ์ตอนนั้นทำไมถึงทราบคะว่าคนร้ายเนี่ย เป็นเป็นเป็นใครใช่ไหมคะอะไรเงี้ยจำได้ช่วงบอกว่าพี่ไป คุยอยู่กับคนร้ายด้วยเนี่ยค่ะ
ครับ ช่วงนั้นมันจังหวะผมทำแผลเสร็จนะฮะ คุณหมอเขาก็บอกอ่าผมก็ขอฟิล์มเอ็กซเรย์หมอเขาดู
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยมันโชคดีนะห่างหัวใจไปแค่นิ้วเดียว แล้วก็ไม่ถูกโครงไม่ถูกอะไรเลยลอดชายโครงไป
ค่ะ
จังหวะนั้นก็มีเพื่อนตำรวจนะฮะมี ทั้งหัวหน้าสถานีตำรวจ แล้วก็มีทั้งสปสวสระดับผู้ใหญ่แล้วก็เพื่อนตำรวจด้วยกันหลายคนมาเยี่ยมที่โรงพยาบาล ก็ได้ยินวิทยุ ที่เขารายงานมาบอกว่า มีคนมีคน ได้รับ โดนยิงได้รับบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล มการักษ์ ผมก็เอะใจขึ้นมาต้องอาจจะเป็นคนร้ายที่เจอกับเรามาเมื่อสักครู่ก็ได้เงี้ย
ค่ะ
ก็ชวนพวกพวกไปเลย
อ๋อ
ไปเสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปดูที่คนร้ายที่เสียชีวิตอยู่ พอขึ้นไปดูไปเห็นฮะผมจำได้อะเพราะช่วงจังหวะที่มันมีเรื่องกับผมอะ ไฟสว่าง ผมสามารถจำได้แล้วเด็กพวกนี้มองคุ้นๆหน้า นะ พอจำได้ก็จังหวะนั้นแฟนผมก็ไปอยู่ข้างล่างผมก็ถามคนที่เขาไปอยู่ที่ห้องอีกสองคนว่าเอ๊ะอีกสองคนสามคนไปไหนก็ถามเขาอย่างนี้ฮะ พอดีจังหวะนั้นแฟนผมก็ไปคุยอยู่กับ ลงมาเห็นแฟนคุยอยู่กับพวก พวกพวกคนร้ายนะฮะเขาคงจะจำ
จำได้ใช่ไหมคะ
ได้
แฟนผมไม่ได้
อืมแล้วถามจริงๆนะคะพี่สุภัตราไม่รู้สึกกลัวในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตอนนั้นไม่กลัว
ไม่ไม่กลัวเลยนะคะหมายถึงว่าเคยคุ้นเคยกับการที่จะต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าอย่างนี้หรือเปล่าคะในฐานะที่แบบ
ไม่เคย
ทราบว่าตัวเองเป็นภรรยาตำรวจ
ก็ สถานการณ์ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะแต่ว่าเคยคิดไว้ว่า
ค่ะ
แฟนเคยพูดว่าถ้าเป็นภรรยาตำรวจน่ะ ก็เตรียมใจที่จะเป็นม่ายได้ เพราะตำรวจเนี่ย อันตรายค่ะ
แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้จบลงไปแล้วนะคะไม่ทราบว่าได้รับเอ่อ เอ่อหมายถึงว่าตำแหน่งเพิ่มเติมหรือเปล่าคะ
ตอนหลังชาวบ้านเขาผมเสร็จเรื่องเสร็จราวหมดแล้วชาวบ้านเขาก็ แบบก็ดีใจฮะก็ เก็บคนนู้นบ้างคนนี้บ้างบรรดาพวกที่รักชอบกันแล้วก็คนในตลาด จัดเลี้ยงให้ผมนะฮะซื้อปืนเป็นของฝันให้ผมก็บอก ครับแล้วก็ ทางญาติผู้ใหญ่ทาง ระดับนายผู้ใหญ่ฮะ ก็ทำโล่เกียรติยศมอบให้ผม
แล้วตอนเหตุการณ์คับขันอย่างนั้นนะคะนายดาบรู้สึกยังไงบ้างคะที่พี่สุตที่พี่สุภัตรานะคะไม่ได้สร้างแบบความเป็นห่วงให้กับนายดาบเลยอะค่ะ
อันอันนี้ผมขอจะอยากจะพูดสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือผมคิดว่าไม่ใช่ว่า จะยกย่องอะไร ภรรยาผมนะฮะคือเป็นภรรยาตำรวจเนี่ยมันก็ต้องลักษณะอย่างเงี้ย แบบชีวิตตำรวจมันต้องเจอทุกอย่างทุกอย่าง บางครั้งเราก็ต้องทำใจแต่เมื่อเจอแล้วเราอย่าไปวิตกกังวลในลักษณะนี้ขึ้นมามันจะทำให้
ค่ะ
อย่างผมกรณีผมเนี่ยสมมติว่าแฟนเกิด ร้องโวยวายอะไรเนี่ยผมก็ตัดสินใจทำอะไรไม่ถูก เราต้องช่วยกันแก้ปัญหา หรืออย่าไปวิตกกังวลให้มันมาก สิ่งอะไรที่มันจะเกิดมันต้องเกิด
ค่ะ
นะแต่สิ่งที่เกิดแล้วเราเราแก้ได้อย่างไร
ค่ะ มันก็ต้องขอยกย่องนะคะว่าอยากให้ผู้หญิงเราทุกๆคนเมื่อเจออะไรคับขันอย่างนี้ควรจะมีสตินะคะ ควรจะมีสติ แล้วก็อยากจะบอกกับนายดาบว่าโล่เกียรติยศอะไรที่ได้รับมานี่อยากจะให้มอบให้พี่สุภัตตาสักครึ่งหนึ่งเลยนะคะ <laughs> เท่ากับได้รับกันนะคะค่ะต้องขอขอบพระคุณมากนะคะ
ครับ
ที่ได้สละเวลาให้เกียรติมาในรายการท้าพิสูจน์ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ